เรื่องของสุขภาพ เก๋ดูแลอย่างดีมาตลอด ตั้งแต่ก่อนการประกวด เก๋เลือกทุกอย่างที่ดีต่อสุขภาพ อย่างวันว่างต้องขี่ม้า ทั้งสนุกแล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วย แต่ถ้าช่วยเรื่องความกระชับ เติมเต็มวัยสาว เก๋ดื่ม Sweet Powder ค่ะ มาเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง ในแบบที่เก๋และสาวๆทุกคนก็สัมผัสได้ กับ Sweet Powder กันค่ะ